นี่ตัวหันหน้ามานี่
ไหนแม่มัน
นั่นแหละนั่น
นี่แล้วแม่มัน
นี่นะนู่นน่ะข้างหลังเด็กๆ
อ๋อ วัดเนี่ยครับ ลูกเขา KF31 นี่แม่เขาครับ นี่แล้วแม่เขา โอ้ จ่ายลูกดีแท้ นี่ครับแม่ของตัวผู้นี่ครับ แม่ของตัวผู้ตัวนี้ครับ แม่ของตัวผู้ตัว KF31 จ่ายลูกดีมากเลยครับ จ่ายลูกดีมากเลย KF31 ทายาท KF31 ใช่ไหมลุง
เออนั่นนี่
โอ้ พันธุกรรมดีเยี่ยมครับ แข้งขาใหญ่ กี่ปีแล้วนี่
ที่มัน2 ปีกว่าเลย
2 ปีกว่าแล้วเนาะ เอาไว้ผสมพันธุ์เนาะ จ่ายลูกดีมากเลยครับผมสุดยอดครับคุณลุงบอก จ่ายดีลูกดีจริงๆเลย นี่ครับ สุดยอดครับ แม่เขาให้ลูกกี่ตัวแล้วลุงเนี่ย
สองตัว
ให้ลูก2 ตัว ไหนลูกมันอีกตัวหนึ่ง
นู่นน้องมันที่แดงๆน้ำตาล
แดงๆตัวนู่นเหรอ
เนี่ยบังกัน
อ๋อตัวเมียใช่ไหม อ๋อกลายเป็นตัวเมีย จ่ายลูกดีครับสายพันธุ์นี้กินง่ายกินดี กินเก่ง เนี่ยครับ น่าเลี้ยงครับสายพันธุ์นี้ ไทยกลาง นี่ครับลูกออกมาน้ำเชื้อดีตัวโตมากครับ เนี่ยครับ คุณลุงมีที่ปล่อยเลี้ยงก็ดีครับ ไม่ต้องเกี่ยวหญ้าเยอะ คุณลุงบอก เกี่ยวไม่ไหวเยอะ ปล่อยสู้มาปล่อยกินอย่างนี้ดีกว่า ไม่ต้องไปเกี่ยวคุณลุงบอก ที่ก็เยอะครับผม ประมาณหลายร้อยไร่เลยครับปล่อยกินตามนี้สบายเลย เนี่ยครับผม คุณลุงอยู่บ้านไหนลุงคุณลุง
นี่อยู่ที่นี่แหละตาของควาย
เขาเรียกบ้านอะไรลุง
ออกควาย
บ้านคอกควายบ่โอ้ บ้านคอกควาย เนี่ยครับผม เลี้ยงแบบสบายสบายครับคุณลุงบอกไม่ต้องไปเกี่ยวหญ้า ปล่อยกินตามทุ่งครับผม